12รุ่นอ่ะ อ้าวก็ไม่เป็นไร เอาคุณพ่อขับรถหนูไม่ได้ขับนี่นะ แล้วก็เราก็จะไป ซื้อทีวีให้คุณปู่ตอนเช้า หรือไม่เราก็แวะซื้อ หว่างทางเลย
แล้วเราจะกลับวันไหน
วันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้เช้าเราก็กลับกรุงเทพ ถึงกรุงเทพก็บ่าย
ซูเปอร์แมนไอรอนแมน
แต่วันพรุ่งนี้ก็คือวันอังคาร พรุ่งนี้
วันนี้เราอยู่ที่ไหนนะครับ
อยู่ที่เกาะเต่า
เกาะเต่าจริงๆเรายังไม่เห็นอะไรเลย
เจอแค่เต่า
จริงๆคุณแม่อยากจะแบบว่าเรียกรถแล้วก็ อะไรนะ เรียกรถแล้วก็ไปวนดูรอบเกาะเต่าก่อน
ได้สิ
แต่มันแพง เพราะมันไปเราเรียกเองมันไม่แพงหรอกเวลาให้โรงเรียนโรงแรมเรียกเขาก็บวกกำไรไง ก็เหมือนถ้าใครซื้อของคุณแม่คุณแม่ก็ต้องบวกกำไร
แต่พ่อเขาถ่าย
ว่าเป็นยังไงเนี่ยเหรอเราเป็นนักแสดงอยู่แล้วว่า
ตอนนี้เราไม่อยากเล่น
เราจะขึ้น
เดี๋ยวเรากลับห้องไปกันก่อน
กดคลิป ถ่ายรูปกระเต่าก่อนลูกมา พวกเราถ่ายรูปกระเต่าก่อนสองคน
โอ้ยนี่นะ
ไม่ต้องเข้าไปแค่นี้อ่ะ แค่นี้ โอเคอย่าสองคนนะ บุ๊งเอาไฟส่องหน้าตัวเอง ไหนทำท่าเกาะเต่าก่อน ทำท่าเกาะเต่า นี่ท่าเกาะเต่า
เกาะเต่า
มีเต่าลอยน้ำเต่าบอก อะไรของมนุษย์เนี่ยอ่ะ ฉันอยู่มานานแล้วนะนี่
บุ๊งอย่าแวบเดี๋ยวไปโดน
มื้อเย็นวันนี้ เราก็มา ทานซีฟู้ดกันครับ
มืด
ที่ร้าน King Crab Barbecue ครับผม
นี่
ก็เป็นซีฟู้ดสดๆเลยนะครับ
ข้าวเหนียวมะม่วง
อยู่ที่แม่หาดอยู่ใกล้กับ ท่าเรือของเกาะเต่าเลยครับ ถ้าเกิดว่าใครมาที่เกาะเต่าก็ แนะนำเลยครับ เชิญเลยครับร้านนี้ครับ อาหารทะเลสดๆครับ แล้วก็ราคาก็ย่อมเยาวด้วย แนะนำเลยครับ
หาปูไม่เจอกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวนะคะ Night Beach Night Beach คือชายหาดตอนกลางคืน
ยังไปห้องพักเราอยู่
เราหาปูไม่เจอกันเลย
ทุกคนครับ
แล้วมันก็มืดมากด้วย
พ่อนำทางไม่รู้ว่าห้องเราอยู่ไหน
สัตว์อะไรที่ออกหากินตอนกลางคืนมีไหมเนาะ วันนี้เราจะทำคลิป ตามรอยพี่โจโฉ
นี่
ฮะ
อาจจะมีนกฮูกหรือแจ็คโคล่าก็ได้หาคนตอนกลางคืน
เอาเหรอ มีเปล่าแบบแม่ได้ยินเสียงตุ๊กแกแน่นอน
มีนก ตุ๊กแกออกมาหากินตอนกลางคืน
อ่ะฮะ
เดี๋ยว เราไปอยู่ที่ห้อง เรากันนะคะ
เราว้าไปอยู่กันที่ห้องกันแล้วเดี๋ยวเจอ
สวัสดีค่ะ เราเป็นพวกหิวแสง อ้าว เราเป็นพวกครอบครัวหิวแสง หิวแสงไหมอ้าว
หิว
พี่เจอปูแล้
ไหนพี่เยียงไหนเจะปู
ว
เฮ้ยมึงเจอ
ไหนอ๋อสวัสดีพี่ปู ไง พ่อแขกเลยพี่ปูห้องอะไรขึ้นมาด้วย
โอ้พี่ปูเขาอยากลงทะเลหรือเปล่าพ่อ
เปิดคอนเสิร์ต โอ้โหเราเจอแล้ว
เอาวิ่งมาแล้ว
ปูลงน้ำตามรอยพี่โจโฉคลิปนี้เราเจอปู แล้วปูเขาก็ตกใจเราด้วยอ่ะแหมวิเจอ
เฮ้ยปูเขาจะลงน้ำ
ยังไม่มายังไม่มายังไม่มา
เขากำลังจะพยายามกลับเข้าไปในน้ำแต่เขาโดนน้ำซัดมาเราจะช่วยให้
เขาบอกว่าพวกแกจะส่องทำไมเนี่ย พวกแกจะส่องทำไม
พี่เทียนเดินไปไหนครับ
กำลังเดินไปร้านอาหาร
เหรอ ไปท่าเรือหรือเปล่า
ก็อาจจะ
แล้วเราไปถ่ายรูปตรงเต่ากันนะ
ตอนนี้เรากำลัง
แล้วเราก็จะเต้นเพลงดอยเต่าบ้านเฮา
Yeah!
จากบ้านมาหาเงินทำงานก็เพียง ลำบากเหลือเกินปากแก่หน้าบ้าน เรียใส่หมวกด้วยจ้ะลูก ร้อนได้อะไม่ต้องทางนี้ทางนี้เดี๋ยวทรายเข้า
อ๋อ แม่ แต่ตรงไหนมันก็มีปลานั่นหรอ โอ้ร้อนนะ
ร้อนไหม
โอ้
มีทั้งลมทั้งอะไรแล้วนะ
ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่ท่าเรือ
ใช่เรือเกาะเต่ารอเรือค่ะ
ครับ เพื่อจะข้ามเรือจากเกาะเต่ากลับไปที่ท่าเรือชุมพร
ค่ะ แล้วก็จะพาทุกคน ไปดูเกาะเต่า ให้ถึงเกาะเต่าเลย
ตอนนี้นะครับผมดูรู้สึกร้อนมาก ถ้าเรือชุมพรเมื่อไหร่จะถึง
ค่ะ ก็มีลายจะเยอะเยอะแยะ ก็ไม่ได้จะเยอะเยอะเลย
เมื่อคืนเรามากินบาร์บีคิวที่
ที่นี่เลย
นี่นะครับ
คิงแคท ซีฟู้ดบาร์บีคิว
King Crab Seafood นะครับ
อร่อยมาก
โอ้ร้อน แม่จะถึงท่าเรือเลย
กลับแล้วนะ กลับแล้ว แล้วถ่ายรูปเกาะเต่าก่อน
โอ้ยร้อน
หรือว่าถ่ายรูป
โอ้ยแม่ร้อน
แค่เดียวแค่เดียว เพียง
ไม่ไหวแล้ว
เอารู้แล้วรู้แล้ว เพียงมายืนตรงนี้มาแล้วมาเข้าร่ม
โอ้
รู้แล้วอย่าปิดสิคะมันร้อนลูกขาไอ้หมวกบ้านเนี่ย ปิดไม่ได้ตามันร้อนตรงนี้แหละ อ่ะ
มาที่
โอเค เทียนมาลูก อ่ะ เทียนมา โอเค อย่าลืมกดติดตามด้วยนะจุ๊บจุ๊บ